สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวธุรกิจร้านขายของชำนะคะ ที่เพิ่งเปิดใหม่ที่อยู่แถวๆบ้านนี่นะคะ ค่ะ เออจะพาไปดูเลยนะคะ <laughs> ก็จะแดดหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะ อ่า วันนี้เราก็จะถึงแล้วนะคะ ค่ะ เราก็ถึงแล้วนะคะ ข้างนอกร้านก็จะประมาณนี้นะคะร้านตอนนี้เราก็จะพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ เราก็จะพาเขาไปดูข้างในนะคะ พอดีมีลูกค้ามาซื้อของพอดีเลยค่ะ อ่า เราก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ยินว่าร้านเพิ่งเปิด นี่มีแผนจะทำอะไรต่อไปไหมคะ
อืม
มีแผนจะขยายร้านหรือว่าได้เข้าร่วมโครงการของรัฐไหมคะ
ยังไม่เข้าร่วมค่ะ แต่ก็คิดว่าจะดำเนินการอยู่ค่ะ
ค่ะ เออแล้วก็พามาเดินดูสำรวจสินค้านะคะ เออภายในร้านก็จะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าร้านเพิ่งเปิดค่ะ น่าจะสมบูรณ์ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่ะ อ่า ค่ะ พอดีจะมาซื้อของด้วยนะคะ ก็เลยแวะมารีวิวเลย ภายในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ก็คือจัดเรียงได้สวยงามเลยนะคะ เออเป็นร้านสะดวก เออเป็นร้านขายของชำทั่วๆไปแหละค่ะ แถวบ้านก็มีนะคะ แต่แถวบ้านก็จะไม่ค่อยมีพวกอุปกรณ์ในครัวเรือนแบบนี้นะคะ แบบพวกกระปุก พวกตะแกรงย่าง พวกไอเนี้ยค่ะ เพิ่งเปิดที่มีอุปกรณ์ขายของแบบนี้เป็นร้านแรกนะคะ ภายในร้านก็ดูสะอาดสวยงามค่ะ เอ่อ พื้นที่ตรงนี้จะขยายกิจการหรือว่าจะเปิดเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
จะเปิดเป็นตลาดยามแลงจ้ะ
อ๋อ ตลาดยาม เออ ก็สะดวกดีนะคะ เพราะว่าเวลาแถวละแวกนี้ก็จะได้มาซื้อของกันง่ายๆนะคะ เพราะว่าตลาดอยู่ฝั่งโน้นไกลมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณแม่เอี้ยงนะคะ ที่ให้มารีวิวร้านธุรกิจ ร้านขายของชำนะคะ ขอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ผ่านผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมกันได้นะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่บ้านดงยางตำบลเกาะเออำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะดิฉันสำหรับดิฉันก็ขอจบการรีวิวร้านธุรกิจขายของชำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย